ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมในช่องนักปั่นสายโหดนะครับ มาจัดเกม Chilli Heat Megaways นะครับผมของ PP นะ วันนี้เราอยู่กันในหน้าค่ายของ betflixvip นะ มาครับผมวันนี้ทุน 15K นะผมเราจะ เริ่ม bet กันที่ เดี๋ยวนะ 400 480 แล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันมี เหมือนค่าย PP มันจะบวกเพิ่มมานิดนึงอาจจะเป็นค่าบวก free spin หรืออะไรประมาณนี้นะครับผมก็ ไม่แน่ใจผมก็เป็น Chilli Heat มันจะมีภาคปกติแล้วก็ Megaways นะผมซึ่งก็เกมเดิมนั่นแหละครับมาทำ Megaways ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เหงาหรืออะไรนะ ก็ลุยครับผมวันนี้นะ Chilli Heat กัน ดูซิว่ามันจะดุเด็ดเผ็ดมันหรือเปล่านะฮะ ไปครับสวยๆไม่สวยเลยอ่ะ bet 400แต่900นี่ถือว่าเล่น2ตาก็หมดแล้วนะครับผม ก็ถ้าเข้า free spin เกมนี้ก็น่าจะมันครับเพราะว่าเป็นแบบ money นะเป็น money drop นะครับผม แล้วมาไหม อ๋อตกใจคิดว่าตัวดีดกีตาร์เป็น Y นะจริงๆไม่ใช่นะครับผมเข้าใจผิด ก็ตามสไตล์ของเรานะครับผมก็ช่วงแรกๆก็จะซึมๆนะผมก็ต้องเล่นไปยาวๆนิดนึงนะ ไม่รู้ว่าจะบวก กลับมาได้หรือเปล่านะครับผมแล้วมี Y มาแบบนี้อ่ะสวยครับ96เลยเหรอ น้อยจัดนะ ค่อนข้างที่จะบอกตรงๆว่าเงียบมาก เงียบอย่างกับป่าช้านะครับผม ไปไม่เป็นไรครับเราลุ้นกันยาวๆอยู่แล้วนะ เรามันสายเล่นยาวครับผม ไม่มีอะไรต้องน่าห่วงนะ ขาด2ช่องแรกนะไม่งั้นสวยๆเลยเมื่อกี้นี้ อ่ะ A มาได้ลุ้นทีนึงฮะ 1,440 ครับผมไปครับ10ลงมาแบบนี้ ได้จึงหนึ่งฮะ 1,500 นะ 1,500 พี่ว่าไงนั่นเองนะ ดูสิ ก็คือถ้าไม่หมดผมก็ไม่เลิกครับผมก็ปล่อยอย่างเงี้ย จนกว่าจะหมดนะสไตล์เราถ้ามันจ่ายมันจ่ายแล้วผมโอ้โหขาดหมาช่อง3หมาช่อง3มาหน่อยไม่มานะโอ้โหถ้ามานี่ เกิดครับบอกได้คำเดียวนะถึงช่องท้ายเลยทีเดียวเชียวนะผม ก็ซึมจัดนะบอกได้คำเดียวว่าซึมมากอะ มาครับขอเคหน่อยช่องหนึ่ง ไม่มีอะไรเลย โอ้โหบอกได้คำเดียวว่ามันดูดหนักมากครับ ต้นคลิปเป็นอย่างนี้ทุกทีนะผมว่ามันน่าจะบวกได้นะไม่ยากนะ โอ้ขาดคิวช่องหนึ่งอ่ะ ขาดแค่ตัวเดียวเพื่อไปต่ออะไรเงี้ยแม่งขาดประจำเลยเซ็งว่ะ เนี่ย A ช่องหนึ่งก็ไม่มานะแบบนี้ โอ้โหโดนดูดรัวๆเลยว่ะ ก็ไม่อยากที่จะหยุดเท่าไหร่ครับผมมาทีหนึ่ง สองที เอาแล้วมีขวดพริกมาหายไปเป็นแถบแบบนี้มีเจมาอีกครับสวยครับไหลลงมา เฮ้ย 1,500 1,000 กว่าบาทอีกแล้วโอ้โหเนี่ยเคช่อง3ก็ไม่มาให้นะ มีที่นี่ช่อง3แต่ก็ไม่ได้เชื่อมกับใครครับโอ้อดอีกครับจังหวะนี้เหลือ 3,000 กว่าครับผมอ้าวมีซอสเผ็ดมาครับ500ได้อีกทีหนึ่งครับ1,000ละ คิวมาสวยๆครับ 1,200 ตอนนี้แล้วมีเป๊ก แก้วต้ม ไหลไปต่อครับเจครับ 1,800เอาเฮ้ยมายาวๆว่ะ ได้มา 1,900 นะผมก็คือเบ็ดในหมื่นกว่าแต่เพิ่งจะได้ 1,900 โอ้ my god มากๆเลยนะฮะ ไม่เป็นไรครับเหลือๆครับเราตังเหลือๆเหลือ 4,000 นี่แหละ ปั้นดินสู่ดาวเลยผมคลิปนี้นะ มาครับหวายมาระเบิดไปครับ 2,000 กว่าเอาขึ้นมา 4,000 มาเกิดได้นะบอกได้คำเดียวว่าเกิดได้ครับโอ้โหขึ้นมา 4,000 นะ กลายเป็นมี 7,000 ไปแล้วครับตอนนี้นะ แต่ก็ไม่ได้ดีมากนะ บอกเลยนะมันน่าจะเริ่มได้ดีกว่านี้นะผมมันเริ่มสะดุดเราสะยับเลยนะผม มาขวดซอสใหญ่มาครับผมสวยงามมา 1,900 ไหลต่อมาอีกทีนึง โอ้โหเจไม่มาช่องหนึ่งให้กูได้แบบ สักนิดนึงก็ไม่ได้ อาชิลิฮีทไปทีครับหมามาแบบนี้ 1,500 เอมาต่อเนื่องไปสวยงาม 8,000 นะผมเริ่มกลับกระเรื่องกลับมาได้นะ ก็คือไอตัวถุงเงินนี่คือเรายังไม่ได้เลยเรายังไม่รู้เลยมันจะใช้ยังไงได้ยังไงนะครับผม เจมาสวยเป็นแถบแบบนี้ไหลลงมาเอาดีดกีตาร์ตัวแพงก็ 1,700 กว่า โอ้โหได้ทีเดียว เมกาเวจริงๆมันต้องแตกง่ายนะเว้ย ดังชื่อเมกาเวก็คือแบบ มีเวเยอะมีลายเยอะมีช่องทางแตกเยอะอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ดูทรงแล้วไม่มีนะฮะโอ้โหเนี่ยเงินหล่นมาเป็นแถบแต่ไม่รู้ว่ามันต้องเชื่อมยังไงนะเพื่อได้นะ เดี๋ยวรู้ครับคลิปนี้เดี๋ยวได้รู้ ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมว่าได้รู้ครับมันต้องได้แหละเพราะผมปล่อยยาวกว่านี้มันจะไม่สักทีเลยไง เกมนี้ต้องทนครับอย่าไปหยุดครับหยุดแล้วเดี๋ยว มันไม่ต่อเนื่อง ผมชอบแบบไปต่อนะถึงแม้จะลดไปเท่าไหร่ก็ปล่อยมันไปครับมันหมดก็หมดไม่ว่าจะเบ็ดเท่าไหร่ จะกดยังไงมันหมดคือหมดครับ แต่นี้ก็จะหมดครับ แต่ก็ไม่อยากให้หมดนะครับ มาครับ800กว่าครับผมไหลลงมามาสวย 2,200 คิวมาอีกครับผมสวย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  2,400แต่ว่าตอนขึ้นมันก็ขึ้นแรงเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปเนี่ยดูดิ200เริ่มสวยครับผมไปฮะ ดอกละพันไม่กี่ดอกก็ขึ้นแล้วก็ได้ทุนคืนแล้วไม่ยากหรอก เรายื้อได้ขนาดนี้ครับผมต้องไปต่อครับความเชื่อต้องมีนะจังหวะนี้นะ ความเชื่อต้องเข้าแล้ว ปล่อยไปครับไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรใจร่มๆครับผมไปครับ288ใจคอมึงจะดูดกูไปหมดตูดเลยหรือไง อ่ะมาดีดกีตาร์เด้งๆเด้งๆไว้ทีนึงเนี่ยเคช่อง2ก็ไม่มาล้างให้กูนะไหม ถ้าแม่งมาล้างให้ทีก็จบแหละ อ่ะ9มาครับ เริ่มไม่ค่อยสวยครับ แต่ได้อยู่ ที่แปลว่าไม่ได้นั่นเองฮะ อ่ะมาระเบิดล้างอุ้ย12,000ครับยอดนี้ครับ มาแล้วครับน้องๆมาแล้วครับแตกรัวๆครับผมสวยงามครับบอกแล้วครับจุดเกิดมันมีนะตอนนี้ แล้วพอได้นี้ก็เป็นจังหวะโกยของเราครับผมบอกแค่นี้แหละ กำไรครับอยู่ๆกำไรไงงงไหมงงไหมผมก็งงนะ ตัวแพงมาคือจบนะครับผมเมกาเวนะชื่อเขาขึ้นชื่อแล้วนะเกมดี เกมดีมี free spin นะผมค่ายนี้นะ ก็โดนดูดเหมือนเดิมครับตาม step เดิมนะแม่งขึ้นแล้วไม่ต่อเนื่องแม่งโดนเลย ไอสัตว์อ่ะ10มาครับจอดนี้เอาก่อนนะ9มาอีกครับขอน้องหมาหน่อยโอ้โหดีดกีตาร์ก็ไม่มา มีโอกาสเชื่อมหลายทีมากนะแต่ว่าไม่ติดนะ อ่ะไปครับ เคมาสวยครับผม ขอคนดีดกีตาร์หน่อยโถเอ้ย ถ้าได้คนดีดกีตาร์นี่ได้อยู่เหมือนกันนะช็อตเมื่อกี้นะเต็มกระดานอยู่นะ10มาครับผมแล้ว J ลงมาแบบนี้ครับผม K มาต่อเนื่องไหม สวยงามต่อเนื่องไหมลูกพ่อ ตอนนี้กำไร 3,000 นะเราเล่นได้อีกยาวบอกเลยครับคลิปนี้เป็นชั่วโมงอย่างได้ฮะ แต่ว่าเราเล่นนะไม่ถึงชั่วโมงถ้ามันเยอะกว่านี้ผมก็ต้องหยุดครับเดี๋ยวคนจะไม่กล้าเข้ามาดูกันนะเพราะมันยาวเกิน สวยงามเคมา หล่นลงมาไม่ไหลนะเสียดายมันตรงไม่ค่อยไหลนี่แหละ อืดอาดยืดยาดมากไม่ไหลให้สักทีนะ เล่นมากว่าจะ10 นาทีแล้วเนี่ย แต่ก็ยังรู้สึกว่าเงินอยู่ครบนะไม่ได้รู้สึกว่าเงินร่อยหรอไปแต่อย่างใดนะผม โอ้โห คนเล่นกีตาร์ขาดช่องหนึ่งนะครับผมไม่งั้นก็เชื่อมนะ มันขาดอยู่ช่องเดียวนะซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีว่ามันใกล้จะแตกแล้วนะ เอาละครับตอนนี้ก็เริ่มลดทุนของเราลงไปแล้วผมจะกำไรนะความจริงบวก 20,000 น่าจะเลิกแม่งไปนะ ไม่ใช่บวก 20,000 เงินขึ้นไป 20,000 เมื่อกี้นะผมน่าจะหยุดไว้นะ เพื่อนๆคิดว่าไงมีความเห็นว่าไงถ้าผมหยุดแบบเมื่อกี้นี้ก็เอ้ยเราอาจจะได้ปลาเล็กก็ได้เรามีปลาใหญ่รอข้างหน้านะผมใจเย็นนะ เราอาจจะมีปลาใหญ่รออยู่นะผม อ่ะ9มาก่อนครับช็อตนี้ครับไปครับลงมาไม่ไหลว่ะ ลุ้นไม่ขึ้นจริงนะเชียร์ไม่ขึ้นเอาเคมาเต็มยันช่องท้ายแบบนี้ 2,800 โอ้ ก็เชียร์ให้แม่งจะแบบติดต่อเนื่องต่อเนื่องแม่งไม่มาเลยนะครับผม เป๊กแก้วเป๊กเนี่ยช่องหนึ่งอีกสักดวงหนึ่งก็ไม่มีให้ หัวจะร้อนนะ หัวพี่จะร้อนแล้วนะ โอ้ยไม่เข้าเลยเว้ย โอ้ยไม่เข้าเลยเว้ย เจมาไม่เข้าอีกแล้ว เริ่มซึมนะเริ่มคืนนะ ไม่อยากลงไปหลักพันแล้วถ้าลงแล้วนี้ผมรู้สึกว่าแม่งจะหมดตูดยังไงไม่รู้ อ่ะเคมาก่อนจังหวะนี้ แต่มา2,300นะขึ้นมานิดนึงนะบ่นไม่อยากลงหลักพันเขาจัดให้นะ ให้ผมมายืนหลักหมื่น <laughs> แบบว่าแห้งๆนิดนึง อุ๊ยขวดแก้วมาตัวแพงครับ 43,000 ครับนายขึ้นมาเลยครับ นี่แหละครับจังหวะพลิกเกมจังหวะที่ผมรอคอยนะครับผมนี่แหละครับที่ผมทนดอยนั่นเองนะ <laughs> กลับมาบวกเฉยเลยไม่น่าเชื่อนะได้มา 43,000 นะเท่ากับบวก 50,000 40,000 นะบวก 40,000 นะ อ่ะแล้วดีกีตาร์ไป910มาให้ถึง 5,000 ไหม อ่ะสวยครับทุน 15,000 ได้มา 55,000 ก็กำไร 40,000 ไปเบาๆนะผมใครที่ สนใจอยากจะ ลองเล่น Chilli Heat นะครับผม Megaways นะก็ดูใต้คลิปได้เลยนะคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ